สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบเช้า ประจำวันพุธที่ 31 ธันวาคม 2568 วันสุดท้ายของปีแบบนี้ หลายพื้นที่ทั่วไทยยังต้องเจอกับอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ แม้ว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมอยู่ จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงบ้างแล้ว แต่พี่น้องที่อยู่ทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ยังต้องเตรียมเสื้อกันหนาวเอาไว้ค่ะ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก และกรุงเทพ รวมทั้งปริมณฑล เช้านี้ก็จะสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นสบายเช่นกัน และที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือเรื่องหมอก ทั้งหมอกบางและหมอกหนาในหลายพื้นที่ ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่สัญจรผ่านบริเวณที่หมอกด้วยนะคะ มาดูอุณหภูมิกันบ้างค่ะ ภาคเหนือยังคงหนาวจัด โดยเฉพาะบนยอดดอย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 5-15 องศาเซลเซียส และอาจมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ส่วนพื้นราบก็ยังเย็นถึงหนาวที่ 14-18 องศาเซลเซียส ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงเย็นสบาย อุณหภูมิต่ำสุด 15-17 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับพี่น้องในภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ 18-21 องศาเซลเซียสในตอนเช้า โดยภาพรวมแล้วขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ เพราะอากาศยังหนาวเย็นต่อเนื่องค่ะ นอกจากความหนาวเย็นแล้ว สภาพอากาศแห้งยังเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยในช่วงอากาศเย็นแบบนี้ ขอให้ทุกท่านเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงวันหยุดยาวนี้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ต้องติดตามคือเรื่องคุณภาพอากาศ เนื่องจากมีการระบายอากาศที่ไม่ดีทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีการสะสมของฝุ่นละออง หรือหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก ท่านที่ต้องออกนอกอาคาร ควรสวมหน้ากากอนามัยที่เหมาะสม เพื่อดูแลสุขภาพระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ ปิดท้ายที่ภาคใต้ค่ะ ในช่วงนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อนลงทำให้ฝนมีน้อยลง แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้เล็กน้อย ประมาณร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต นครศรีธรรมราช และสงขลาค่ะ สำหรับชาวเรือในอ่าวไทยตอนล่าง จะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะคลื่นในทะเลมีสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเรือเสมอค่ะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลส่งท้ายปีเก่า วันที่ 31 ธันวาคมนะคะ หลายคนน่าจะกำลังเดินทางหรือไม่ก็เตรียมตัวเขาดาวกันอยู่ วันนี้เรามีข้อมูลแค่ชิ้นเดียวค่ะ แต่เป็นชิ้นที่สำคัญมากๆสำหรับทุกคนเลย นั่นก็คือพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา แต่เราจะไม่ได้มาแค่อ่านตัวเลขกันนะคะ เราจะมาเจาะลึกกันว่าเบื้องหลังอุณหภูมิในแต่ละภาคเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้างค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะข้อมูลพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย มันเหมือนเป็นภาพถ่าย snapshot ของปรากฏการณ์ที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสภาพถ่ายใบนี้เลยครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมภาคเหนือถึงหนาวจนเกิดน้ำค้างขังได้ทำไมคนกรุงเทพถึงต้องเจออากาศแบบที่เรียกว่าเป็น กับดักการแต่งตัว และทำไมในขณะที่ภาคอื่นอากาศเย็นๆสบายๆ ภาคใต้กลับยังมีฝนฟ้าคะนองอยู่ เราจะเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดให้เห็นเป็นภาพใหญ่เลยครับ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของประเทศกันก่อนเลยนะคะ ข้อมูลบอกว่าประเทศไทยตอนบน อากาศโดยรวมจะเย็นถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้า โดยเฉพาะภาคเหนือกับอีสานที่จะหนาวเป็นพิเศษเลย ส่วนภาคกลาง กรุงเทพแล้วก็ภาคตะวันออก ก็จะรู้สึกเย็นๆแค่ช่วงเช้าเท่านั้น
ครับ ซึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดภาพแบบนี้มีอยู่ 2 อย่างครับ 1 คือมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่แผ่ลงมาจากจีน ซึ่งตอนนี้เริ่มอ่อนกำลังลงแล้ว มันเลยไม่ได้ทำให้หนาวจัดเหมือนช่วงก่อนหน้า แต่ก็ยังคงความเย็นไว้ได้อยู่ 2 คือมีลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบนพัดปกคลุมอยู่ ซึ่งลมนี้เป็นลมแห้งและเย็นครับ พอสองอย่างนี้ทำงานด้วยกัน ผลลัพธ์ก็คืออากาศที่เย็นสบายตอนเช้า แต่พอแดดออกตอนกลางวัน อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเร็วมาก
พอพูดถึงอากาศแห้งและเย็นแบบนี้คำเตือนที่มาคู่กันก็คือเรื่องอัคคีภัย ซึ่งอันนี้ส่วนตัวรู้สึกแปลกใจนิดหน่อยนะคะ ปกติเราจะนึกถึงไฟไหม้ในหน้าร้อนมากกว่าทำไมหน้าหนาวอากาศเย็นๆถึงยังต้องระวังเรื่องนี้ด้วยล่ะคะ
แอ่ลงมา มีความชื้นต่ำมาก มันจะดึงความชื้นออกจากทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทั้งต้นไม้ใบหญ้า
อ๋อ ทำให้ใบไม้แห้ง
กรอบ ใช่ครับ แล้วก็กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย แค่มีประกายไฟเล็กๆ ก็สามารถลุกลามได้เร็วมาก ดังนั้นความเสี่ยงมันไม่ได้อยู่ที่อุณหภูมิครับ แต่อยู่ที่ความชื้นในอากาศที่ต่ำมากนั่นเอง
เข้าใจเลยค่ะ คือเชื้อเพลิงมันพร้อมมากนั่นเอง แล้วอีกคำเตือนที่สำคัญมากสำหรับคนเดินทางก็คือเรื่องหมอกหนา โดยเฉพาะในภาคเหนือกับภาคกลาง
ใช่ครับ และเรื่องนี้ก็น่าจะเชื่อมโยงกับอีกประเด็นที่ข้อมูลพูดถึงคือเรื่องฝุ่นละอองหรือ PM 2.5 ที่บอกว่าประเทศไทยตอนบนมีการสะสมค่อนข้างมาก เหตุผลก็คือการระบายอากาศไม่ดี ซึ่งจริง ๆ แล้วมันเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า inversion layer ครับ
Inversion layer เหรอคะ มันคืออะไรคะ
คือปกติอากาศที่สูงขึ้นไปจะเย็นลงใช่ไหมครับ แต่ในฤดูหนาว มวลอากาศเย็นที่หนักกว่า มันจะกดทับอยู่ด้านล่างทำให้อากาศอุ่นที่เบากว่าลอยอยู่ข้างบน
อ๋อ เหมือนมีอะไรมาครอบไว้เหรอคะ
เป๊ะเลยครับ เหมือนมีฝาชีที่มองไม่เห็นครอบเอาไว้ ทั้งหมอกทั้งฝุ่นควันต่างๆ ที่เกิดขึ้นใกล้พื้นดินก็เลยลอยขึ้นไปไหนไม่ได้ ถูกขังอยู่แบบนั้น นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมช่วงเช้าๆที่อากาศเย็นจัด เรามักจะเห็นค่าฝุ่นพุ่งสูง แล้วก็มีหมอกลงจัดไปพร้อม ๆ กัน
อ๋อ พออธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ เหมือนเราอยู่ในโดมที่เต็มไปด้วยฝุ่นกับหมอก งั้นเราไปเจาะลึกกันที่ภาคเหนือเลยดีกว่าค่ะ จุดหมายยอดฮิตของคนอยากสัมผัสอากาศหนาว ข้อมูลบอกว่าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14-18 องศา แต่ที่พีคคือบนยอดดอย ที่บอกว่าหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดลงไปถึง 5-15 องศา
ตัวเลข 5 องศานี่คือไฮไลท์เลยนะครับ
แต่มีคำถามที่สงสัยมานานแล้วค่ะ คือน้ำค้างแข็ง หรือที่ทางเหนือเรียกว่าแม่คะนิ้งเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ ในเมื่ออุณหภูมิ 5 องศา มันยังไม่ถึงจุดเยือกแข็งไม่ใช่หรอคะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของฟิสิกส์เลย ตัวเลข 5 องศาที่เราพูดถึง คืออุณหภูมิของอากาศที่วัดในระดับความสูงมาตรฐาน แต่บนยอดดอยที่โล่งๆ ในคืนที่ฟ้าโปร่ง แล้วก็ลมสงบเนี่ย พื้นผิวของวัตถุต่างๆ อย่างเช่น ยอดหญ้า ใบไม้ มันจะคายความร้อนออกสู่ชั้นบรรยากาศได้เร็วกว่าอากาศรอบๆ ตัวมันมาก
อ๋อ คือตัวใบไม้มันเย็นกว่าอากาศ
ใช่ครับ ทำให้อุณหภูมิที่ผิวของวัตถุเหล่านั้น ลดต่ำลงไปอีก จนถึงจุดเยือกแข็งหรือต่ำกว่า0องศาได้ พอน้ำค้างที่เกาะอยู่บนยอดหญ้า เจอกับพื้นผิวที่เย็นจัดขนาดนั้น มันก็เลยแข็งตัวกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งสวยงามที่เราเห็นกันนั่นเองครับ
สุดยอดเลยค่ะ เป็นการอธิบายที่เคลียร์มาก แสดงว่าต้องมีปัจจัยครบเลยทั้งฟ้าโปร่ง ลมสงบ แล้วก็ต้องอยู่บนที่สูงด้วย ถึงจะมีโอกาสได้เห็น ไม่ใช่แค่หนาวอย่างเดียว
ถูกต้องเลยครับ เป็นส่วนผสมที่ลงตัวของหลายปัจจัยจริง ๆ
โอเคค่ะ นั่นคือภาพของภาคเหนือที่หนาวจัดจนมีน้ำค้างแข็ง แล้วถ้าขยับมาทางตะวันออกหน่อยที่ภาคอีสานล่ะคะ ความหนาวจะลดลงมาไหม
ความหนาวจะลดระดับลงมาเล็กน้อยครับ แต่ก็ยังถือว่าหนาวอยู่ ภาคอีสานข้อมูลระบุว่า อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ 15-17 องศา ส่วนบนยอดภูก็จะหนาวกว่า ต่ำสุด 8-12 องศา จะสังเกตว่าข้อมูลไม่ได้พูดถึงน้ำค้างแข็งเหมือนทางภาคเหนือ ซึ่งก็สมเหตุสมผลครับ เพราะยอดภูทางอีสานโดยทั่วไปไม่ได้สูงเท่าดอยทางภาคเหนือ
การคายความร้อนก็เลยอาจจะไม่รุนแรงเท่า
ใช่ครับ แต่ก็ยังเป็นอากาศที่เย็นสบายมาก เหมาะกับการเฉลิมฉลองในช่วงค่ำคืนส่งท้ายปีเลยครับ
พอพลังของมวลอากาศเย็นเริ่มอ่อนลงเมื่อเดินทางลงมาทางใต้ จากที่ทำให้เกิดน้ำค้างแข็งบนยอดดอยทางเหนือ พอมาถึงภาคกลางกับกรุงเทพอิทธิพลของมันก็เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลข้อมูลระบุว่าอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-23 องศา แต่ที่น่าสนใจคืออุณหภูมิสูงสุดครับ ที่มันพุ่งไปถึง 32-34 องศาเลยทีเดียว
ต่างกันเป็น 10 องศาเลยนะคะ
ใช่ครับ และตัวเลขนี้สะท้อนปรากฏการณ์ที่น่าสนใจของเมืองใหญ่ในหน้าหนาวเลยนะครับ คือตอนเช้าเราได้ความรู้สึกเย็นสบายจากมวลอากาศเย็นที่เหลืออยู่ แต่พอแดดออกเท่านั้นแหละครับ ตึกรามบ้านช่อง ถนนคอนกรีตในเมืองจะเริ่มดูดซับและคายความร้อนออกมาอย่างรวดเร็ว นี่คือปรากฏการณ์เกาะความร้อนเมือง หรือ Urban Heat Island ที่ทำงานร่วมกับลมหนาวที่อ่อนกำลังลง กลายเป็นกับดักการแต่งตัวของคนกรุงเทพเลยครับ
จริงเลยค่ะ เคยพลาดมาแล้ว หัวเราะ ออกจากบ้านตอน7โมงเช้าอากาศกำลังดี 22 องศา ใส่เสื้อกันหนาวอย่างเท่เลย พอเที่ยงแดดเปรี้ยง อุณหภูมิ 33 ต้องเดินหิ้วเสื้อพาดแขนไปมาเลยค่ะ
<laughs> เป็นภาพที่เห็นได้บ่อยมากครับ ดังนั้นสำหรับคนที่มีแผนจะทำกิจกรรมต่อเนื่องตั้งแต่เช้ายันเย็น การแต่งตัวแบบเป็นชั้นๆ ที่ถอดเข้าถอดออกได้ง่าย น่าจะเหมาะที่สุด ส่วนภาคตะวันออกก็มีลักษณะอากาศคล้ายๆกันครับ อุณหภูมิต่ำสุด 18-23 สูงสุด 31-35 แต่มีข้อมูลเพิ่มคือ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ซึ่งก็ถือว่าสงบปลอดภัยสำหรับกิจกรรมริมหาดครับ
เอาล่ะค่ะ ในขณะที่ครึ่งบนของประเทศกำลังพูดถึงความหนาวกับหมอก ตัดภาพมาที่ภาคใต้ ซึ่งดูเหมือนจะอยู่คนละโลกกันเลย
เป็นคนละเรื่องเลยครับ และข้อมูลนี้ทำให้เราต้องตั้งคำถามสำคัญว่าทำไมภาคใต้ถึงแตกต่างขนาดนี้
นั่นสิคะ เดี๋ยวนะคะ อาจจะเข้าใจผิดมาตลอด คือ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย นึกว่ามันคือตัวที่เอาความหนาวมาให้ภาคเหนือ แต่สำหรับภาคใต้มันคือตัวที่เอาฝนมาให้เหรอคะ มันทำงานต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถูกต้องแล้วครับ นี่เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันบ่อยมาก มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ คือระบบลมครับ ที่พัดมาจากทางตะวันออกเฉียงเหนือลงมา ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ ลมก้อนนี้เมื่อพัดผ่านประเทศจีน ตอนบนของไทยมันพัดผ่านแผ่นดินที่แห้งและเย็น
ก็เลยหอบเอาความหนาวมาด้วย
ใช่ครับ แต่ลมก้อนเดียวกันนี้ พอจะพัดไปถึงภาคใต้ โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย มันต้องพัดข้ามทะเล คืออ่าวไทยก่อน
อ๋อ พอข้ามทะเล มันก็เลยอุ้มเอาความชื้นจากทะเลไปด้วย
ใช่เลยครับ พอมันอุ้มเอาไอน้ำและความชื้นจากอ่าวไทยไป พอไปประทะกับแนวเขาทางภาคใต้ มันก็ยกตัวขึ้นกลายเป็นเมฆและฝน นี่คือเหตุผลว่าทำไมมรสุมเดียวกัน ถึงให้ผลลัพธ์ต่างกันสุดขั้วระหว่างภาคเหนือกับภาคใต้ครับ แต่ในพยากรณ์สำหรับวันพรุ่งนี้ ข้อมูลบอกว่ามรสุมลูกนี้มีกำลังอ่อนทำให้ฝนในภาคใต้ตอนล่างน้อยลง แต่ก็ยังพอมีอยู่บ้างครับ
เคลียร์มากเลยค่ะ เป็นเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจจริง ๆ งั้นเรามาดูรายละเอียดของแต่ละฝั่งกันดีกว่าค่ะ ฝั่งตะวันออกหรืออ่าวไทยเป็นยังไงบ้างคะ
ข้อมูลแยกไว้ชัดเจนครับ ฝั่งอ่าวไทย ตอนบนของภาคตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นไป อากาศจะเย็นๆ คล้ายภาคกลาง แต่ตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 10%ของพื้นที่ โดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา และจุดที่ต้องให้ความสำคัญที่สุดคือเรื่องคลื่นลมครับ ตั้งแต่สุราษฎร์ขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป คลื่นจะสูงขึ้นเป็น 1-2 เมตร และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงได้ถึง 2 เมตร
คลื่นสูง 1 เมตรกับ 2 เมตรนี่ความรู้สึกและความอันตรายมันต่างกันเยอะไหมคะ
ต่างกันอย่างมหาศาลครับ คลื่นสูง 1 เมตรนี่คือระดับที่เรือเล็กเริ่มโคลงเคลงจนรู้สึกได้ชัดเจน แต่พอเป็น 2 เมตร มันสูงเลยหัวคนส่วนใหญ่ที่ยืนอยู่บนเรือเล็กแล้วนะครับ แรงปะทะของน้ำมันคนละเรื่องเลย นั่นคือเหตุผลที่คำเตือนหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ไม่ใช่แค่คำแนะนำแต่มันเป็นเรื่องความปลอดภัยล้วนๆครับ เรือเล็กอาจจะล่มได้เลย
เห็นภาพเลยค่ะ ใครจะข้ามไปเกาะสมุย เกาะพะงันหรือจะไปฉลองบนเรือนี่ ต้องเช็คข้อมูลให้ดีมากๆ แล้วฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันล่ะคะ
ฝั่งอันดามันมีโอกาสเจอฝนมากกว่าเล็กน้อยครับ คือประมาณ 20%ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง ส่วนเรื่องคลื่นลมในทะเลอันดามันจะสูงประมาณ 1 เมตร แต่ถ้าออกไปไกลจากฝั่งคลื่นก็จะสูงมากกว่า 1 เมตรได้ และเช่นเดียวกับฝั่งอ่าวไทย คือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นก็สามารถสูงได้ประมาณ 2 เมตรเหมือนกัน ดังนั้นคำเตือนเดียวกันจึงบังคับใช้กับทั้งสองฝั่งทะเลครับ
สรุปคือ แผนการฉลองปีใหม่ด้วยการล่องเรือ ดำน้ำหรือทำกิจกรรมทางทะเลในภาคใต้ ไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตาม ต้องยึดคำเตือนของกรมอุตุเป็นหลักเลย คือถ้าเห็นเมฆฝนตั้งเค้ามาแต่ไกล ให้รีบนำเรือเข้าฝั่งทันที เพราะคลื่น 2 เมตรมันน่ากลัวกว่าที่เราจินตนาการไว้เยอะเลยนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอครับ
เอาละค่ะ มาถึงช่วงท้ายกันแล้ว สรุปภาพรวมสำหรับวันส่งท้ายปีเก่า 31 ธันวาคม ภาคเหนือและอีสานอากาศหนาวเย็นสมใจ แต่ต้องระวังเรื่องหมอกหนาในการขับรถ แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ส่วนภาคกลางและกรุงเทพ เตรียมรับมือกับกับดักการแต่งตัว เย็นตอนเช้าแต่ร้อนตอนบ่าย และสุดท้าย ภาคใต้ยังมีโอกาสเจอฝน และคลื่นลมแรงในบางพื้นที่ ใครจะทำกิจกรรมทางน้ำต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ
ครับ การพยากรณ์อากาศที่เราคุยกันวันนี้ มันเป็นเหมือนภาพนิ่งหนึ่งภาพ ที่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ของมวลอากาศเย็น มรสุม แต่ข้อมูลชุดนี้ก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า ในขณะที่เรากำลังดูภาพนิ่งของวันพรุ่งนี้ มันก็เป็นเพียงฉากหนึ่ง ในภาพยนตร์เรื่องยาวของสภาพภูมิอากาศที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายก็คือ รูปแบบของความหนาว ความร้อน หรือฤดูฝนที่เราคุ้นเคยและใช้ในการวางแผนชีวิตในวันนี้ มันจะยังคงเหมือนเดิมหรือไม่ในอีก 5 หรือ 10 ปีข้างหน้า และเราจะปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะคาดเดาได้ยากขึ้นเรื่อยๆ นั้นอย่างไรครับ